สำหรับช่วง Talk วันนี้นะคะ เอจะพาเพื่อนๆชาวแรงคิดทีวีเนี่ยไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่ท่านท่านนี้นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักพัฒนาเด็กตัวยงเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอ๋
เอ๊ะทำไมพี่เข็มพรถึงเข้ามาทำงานทางด้านนี้อะคะ
จริงๆแล้วก็คือสนใจงานด้านนี้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ อืม
คือชอบทำกิจกรรมอะค่ะก็ไปออกค่ายไปช่วยเหลือเด็กในชุมชนแออัดแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำงานด้านนี้
ค่ะ ในความคิดของพี่เข็มพรนะคะ การพึ่งตนเองเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตเรายังไงบ้างคะ
สำคัญมากเลยนะคะพอเราพูดถึงการพึ่งตนเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความพร้อมเราดูแลตัวเองได้แล้วพร้อมที่จะดูแลคนอื่นเหมือนกับเราพึ่งตัวเองแล้วก็เติบโตแล้วมันเหมือนมีความยั่งยืนด้วยที่เราจะดำเนินชีวิต
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วในฐานะที่พี่เข็มพรก็ทำงานกับเด็กมาตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่
ค่ะ
และถึงปัจจุบันนี้มองว่าเด็กไทยกับการพึ่งตนเองเนี่ยเขาควรพึ่งตนเองได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆ ถ้าประสบการณ์ที่พี่ทำงานเนี่ยพี่จะพบเด็กที่พึ่งตนเองเนี่ยเยอะ
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นเด็กที่ยากจนเนี่ยพ่อแม่ก็จะให้ดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆหลายคนถูกส่งมาเป็นแรงงานเด็กด้วยซ้ำแต่ว่าเขาพึ่งตัวเองทางด้านเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าด้านอื่นเขาอาจจะยังไม่พร้อมอย่างเช่นจิตใจเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือทางด้านสังคมด้านที่จะดูแลตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมต้องมีทักษะนะคะการการที่จะพึ่งตัวเองใช้ชีวิตอะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องเตรียมความพร้อมผู้ใหญ่อาจจะต้องช่วยกันนิดนึงหรือว่า
อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะต้องมีพี่เลี้ยงนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเด็กเขาเอ่อบางคนอาจจะไม่มีพื้นฐานทางครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วเขาจะพึ่งตนเองนี่เขาจะทำยังไงอะคะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาค่ะที่เราเจอก็คือว่าเด็กก็อาจจะพึ่งเพื่อนเพื่อนก็อาจจะยังพึ่งตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยพากันไปอาจจะไปนอกลู่นอกทางได้นะคะบางทีอาจจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยแนะนำก็จะมีหลายที่เหมือนกันที่
อืม
ทำงานทางด้านเด็กทางด้านเยาวชนเขาก็จะจัดกลุ่ม เหมือนมีพี่เลี้ยงนะคะมีพวกพี่ๆมาช่วยแนะนำหรือเพื่อนช่วยเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยเติบโตนะคะทั้งด้านจิตใจด้วยด้านสังคมด้านที่จะใช้ชีวิต
อ๋อ อืม อืม เยาวชนในต่างชาติต่างประเทศเนี่ยนะคะบางทีเขาโตขึ้นมาแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็มีการออกไปอยู่กันเองออกไปพึ่งตนเองพี่เข็มพรมองตรงนี้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอะคะ
เราไปมองว่าอันนั้นถ้าเราอยากจะเลียนแบบการพึ่งตนเองเราก็ไปเลียนแบบเรื่องการย้ายที่อยู่เฉยๆแต่จริงๆเราต้องไปมองพื้นฐานของเขาเขาอาจจะมีความพร้อม
ค่ะ อืม
ในโรงเรียนหลักสูตรการศึกษาหรือคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะฝึกให้มีความพร้อมพอสมควรแล้วที่จะออกไปอยู่ข้างนอก
อืม
ทั้งเรื่องวินัยในตัวเองนะคะในเรื่องของการจัดตารางเรียนหรือการที่จะใช้ชีวิตด้านอื่นๆการคบเพื่อนต่างเพศ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันมีความพร้อมมากน้อยต่างกัน
เออจากประสบการณ์ของพี่ที่ผ่านมาค่ะพี่มองว่าเอ๊ะเด็กในเมืองกับเด็กต่างจังหวัดเนี่ยนะคะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงเกี่ยวกับการพึ่งตนเองบ้าง
เอ่อเท่าที่เห็นก็คือเด็กต่างจังหวัดอาจจะเป็นกลุ่มที่เขาฐานะอาจจะยากจนนะคะหรือปานกลางเนี่ยโอกาสที่เขาจะต้องพึ่งตนเองจาก
อืม
ช่วงที่เขาเด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีเยอะกว่าอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานเขาอาจจะต้อง
ค่ะ
ทำอาหารปรุงอาหารเองดูแลบ้านนะคะต้องรับผิดชอบอย่างเด็กที่อยู่ในภาคเกษตรอาจจะต้องทำงานช่วยพ่อแม่
อืม อืม
ดูแลท้องไร่ท้องนาหาผักหาปลามาทานเองอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นเป็นวิถีชีวิตเลยที่จะทำงานในขณะที่เด็กเมืองเนี่ยอาจจะวิถีชีวิตที่แตกต่างไปก็คือมีคนที่ดูแลบ้านให้เรานะคะมีคนที่คอยรับใช้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเหมือนกับมีจัดเตรียมเนื่องจากเวลาเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็อาจจะ
ค่ะ อืม อืม อืม
เหมือนกับต้องแข่งขันเร่งรีบกันไปด้วยไม่ได้ใช้เป็นวิถีชีวิตที่จะพึ่งตนเองเหมือนเด็กต่างจังหวัด
จากภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยมีการแข่งขันกันสูงเนี่ยนะคะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกตรงจุดนี้เนี่ยทำให้เด็กไทยหันเหไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วไม่ควรจะใช้ภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเนี่ย มาเป็นตัวที่ทำให้เกิดการปัญหาของครอบครัวหรือสังคมน่าจะลดงานลงแล้วก็มามีครอบครัวสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ยิ่งงานน้อยลงก็น่าจะใช้อันนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวเข้มแข็งมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันอะไรเงี้ยจะจะดีกว่า
ค่ะ การพึ่งตนเองอะค่ะพี่ถือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่นำไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยตรงนี้เนี่ยพี่เข็มพรมีความคิดยังไงบ้างคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะซึ่งการพึ่งตนเองเนี่ยมันจะเป็นการปลูกฝังว่าเราต้องมีวินัยในตัวเองเหมือนกับรู้จักหน้าที่ว่าเราควรจะทำอะไร
อืม อืม ค่ะ
รวมถึงเราต้องรู้จักสิทธิของคนอื่นด้วยว่าในฐานะที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมมันถึงจะทำให้สามารถที่จะอยู่แบบเกื้อกูลกันได้ช่วยเหลือกันไม่เบียดเบียนกันนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆจนกลายเป็นวิถีชีวิตอยู่ในสายเลือดเลยเนี่ยก็จะเป็นการปลูกฝังประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกตั้งหรือว่าเรื่องการเมืองในรัฐสภาอย่างเดียว
ค่ะ อืม
มันจะอยู่ในครอบครัวในโรงเรียนในชุมชนเลยอะค่ะ
อืมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เข็มพรมากๆเลยนะคะที่มาให้แง่คิดและมุมมองใหม่ๆกับพวกเราในเรื่องของการพึ่งตนเองในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะและเอขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะพูดถึงเรื่องของการพึ่งตนเองเราจะพึ่งตนเองได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยเพียงแค่เราทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเท่านี้สังคมไทยเราก็จะน่าอยู่แล้วละค่ะ